สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ พาเพื่อนๆมา ทำการแบ่งต้นบอนสีนะครับ โดยผมจะทำการแยกนะครับ แยกลงกระถางนะครับ กระถางเดิมนะครับกอนี้ผมจะ ปลูกเป็นสองสายพันธุ์นะครับ ก็คือ เจ้ากรุงไกรเซอร์นะครับ แล้วก็ วัวแดงครับผม เดี๋ยวเรามาทำการแบ่งนะครับ แบ่งลงกระถางใหม่นะครับผม เนื่องจากกระถางนี้ค่อนข้างแน่นแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเจ้ากรุงไกรเซอร์นะครับ ส่วนฝั่งนั้นจะเป็นวัวแดงครับผม เดี๋ยวผมจะทำการแยกออกมานะครับ โดยกระถางที่ผมจะแยกออกไปนะครับ ผมก็ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนกอนั้นนะครับก็จะเป็นพลายชมพูครับผม เจ้ากรุงไกรเซอร์นะครับ เวลาที่ ใบเขาออกสีเต็มฟอร์มนะครับ ใบเขาจะเป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูสวยมากๆครับผม ส่วนวัวแดงนะครับ วัวแดงก็จะสีประมาณนี้ครับ นี่นะครับทำการชำแหละเรียบร้อยแล้วครับผม ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่นะครับก็จะมีที่เป็นหัวด้วยนะครับ อันนี้คือวัวแดงนะครับผม ส่วนเจ้ากรุงไกรเซอร์ของผมนะครับ ได้กอเดียวนะครับ เดี๋ยวจะต้องลงกระถางให้ ให้เขาใหม่นะครับ เขาจะได้ งามกว่านี้ครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าหลังจากที่ผมแยกกระถางแล้วนะครับ เขาจะ เจริญเติบโตงอกงาม ขนาดไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอ ฝากเพื่อนๆนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาติดตามนะครับ